สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องใหม่ๆจาก Bose มาคุยกันนะคะ เขาเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ สาม ชิ้นเลย มีทั้งหูฟัง ทั้งลำโพงใหม่ เดี๋ยวเราจะมาเจาะข้อมูลกันจาก The Verge เนี่ยแหละค่ะ มาดูกันว่าเอ่อมีอะไรใหม่ฟีเจอร์เด่นๆ ราคาวันขายเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับ เริ่มกันที่ตัวหูฟัง QuietComfort Ultra รุ่นใหม่ก่อนเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ สอง แล้ว จุดเด่นจริงๆ ก็คือเรื่อง Adaptive เอ เอ็น ซี ที่เขาปรับปรุงใหม่
ใช่ครับ เขาบอกว่าใช้เอ่ออัลกอริทึม เอ ไอ ตัวใหม่เลย
ทำให้ตอนอยู่ใน Aware Mode เนี่ย เวลาเจอเสียงดัง ๆ อย่างเสียงไซเรนนี้ คือระบบมันจะค่อยๆ เพิ่ม เอ เอ็น ซี ไม่ใช่แบบปรับพรวดขึ้นมาจนตกใจ
อืม ซึ่งตรงนี้ดีมากครับ แล้วก็มีอีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือเขาเอาเทคโนโลยีจากเครื่องช่วยฟังมาปรับใช้ด้วยนะครับ
หรอคะ ยังไงคะ
ก็เอามาช่วยเรื่องคุณภาพเสียงตอนคุยโทรศัพท์อะครับ ลดเสียงรบกวนรอบข้าง พวกเสียงลม เสียงคนคุยกันในออฟฟิศอะไรแบบเนี้ยทำให้เสียงพูดเรามันชัดขึ้น ไม่โดนกลบ
โอ้ อันนี้น่าสนใจจริงค่ะ แสดงว่าเน้นเรื่องคุยโทรศัพท์มาก ๆ เลย แล้วฟีเจอร์เดิมๆอย่างเอ่อ calibration ที่ปรับเสียงให้เข้ากับหูเรานะคะ ยังมีอยู่ไหม
อ๋อ ยังอยู่ครับครับ อันนั้นเป็นฟีเจอร์หลักเขาเลยที่หูฟังจะปล่อยเสียงสั้นๆ วัดการสะท้อนในหูเรา แล้วก็ปรับเสียงให้เหมาะกับเราที่สุด
อืม ดีค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ล่ะคะ
แบตก็ยังเท่าเดิมครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ารวมกับเคสชาร์จนะ
แล้วก็ข่าวดีมาก ๆ เลยคือ เคสรอบนี้รองรับชาร์จไร้สายแล้ว
ใช่เลย อันนี้หลายคนรอคอย
ส่วนตัวว่าสะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องหาสาย
จริงครับ แล้วก็มีปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ อย่างตัวกันขี้หู เขาออกแบบใหม่ให้ทำความสะอาดง่ายขึ้น และที่สำคัญเลยคือเพิ่มตัวเลือกให้ปิดระบบสัมผัสได้แล้ว
โอ้โห อันนี้แก้ปัญหาโลกแตกเลยนะคะ เวลาเผลอไปโดน
ใช่ครับ ป้องกันแตะโดนโดยไม่ตั้งใจได้
สุดยอดค่ะ ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
เปิดตัวมาที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับ มี สาม สี ดำ ขาวอมควัน แล้วก็ม่วงเข้ม
คาดว่าจะเริ่มขายออนไลน์เออปลายปลายฤดูร้อนนี้เนาะ
ๆ ครับผม
โอเค มาต่อกันที่ลำโพงบ้างค่ะ ลำโพงพกพารุ่นเล็ก SoundLink Micro ตัวนี้ก็อัปเกรดเป็นรุ่น สอง เหมือนกันที่เห็นชัดๆเลย
ครับ พอร์ตชาร์จ
ใช่ เปลี่ยนเป็น ยู เอส บี-C แล้วในที่สุด
ทันสมัยขึ้นเยอะครับ แต่ว่าจุดที่น่าจะดึงดูดคนใช้รุ่นเก่าจริง ๆ นะ คือเรื่องแบตเตอรี่ครับ มันอึดขึ้นเท่าตัวเลย
จริงเหรอคะ จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
จาก หก ชั่วโมงกลายเป็น สิบสอง ชั่วโมงเลยครับ
โห เยอะมากสำหรับลำโพงจิ๋วๆ แบบนี้
ครับ แล้วก็ปรับปรุงเสียงแหลมให้ใสขึ้นด้วย แล้วก็เอ่อตอนนี้ต่อแอป Bose ได้แล้วด้วย
อ๋อ ดีเลย ปรับ อี คิว ได้ตั้งค่าปุ่มลัดได้อย่างนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับ มีสีดำกับสีน้ำเงินหม่นๆ วางขายก็น่าจะพร้อมๆ กันปลายฤดูร้อนนี้
โอเคค่ะ นอกจากรุ่นอัปเกรดเขาก็มีลำโพงตัวใหม่เลยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นรุ่นใหม่แกะกล่องเลย ชื่อ SoundLink Plus
วางตำแหน่งเป็นเอ่อพรีเมียมขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ ตัวนี้ข้างในนี้จัดเต็มเหมือนกัน มี Subwoofer Tweeter แล้วก็มี Passive Radiators ถึง สี่ ตัวเลย
อู้สี่ตัวเลยเหรอคะ ช่วยเรื่องอะไรคะ passive radiators เนี่ย
หลักๆ ก็ช่วยเรื่องเบสครับ ทำให้เสียงเบสมันแน่นขึ้น ลึกขึ้น โดยที่ตัวลำโพงต้องใช้พลังงานเพิ่มมาก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแบตเตอรี่ล่ะคะ
ตัวนี้อยู่ได้นาน ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ต่อการชาร์จครั้งหนึ่ง
ก็ถือว่านานเลยนะ แล้วก็กันน้ำด้วยใช่ไหม
ครับ มาตรฐาน ไอ พี หกสิบเจ็ด เลย คือตกน้ำลึกเมตรหนึ่งได้ครึ่งชั่วโมง แล้วที่สำคัญคือมันลอยน้ำได้ด้วยนะ
เฮ้ย จริงเหรอคะลอยน้ำได้เลย อันนี้ดีมากเผื่อเอาไปใช้ริมสระหรือทะเล
ใช่ครับ ไม่ต้องกลัวจมหาย
ราคาล่ะคะตัวนี้
สองร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับ ตอนนี้สีดำกับสีน้ำเงินหม่น เปิดให้จองล่วงหน้าแล้ว
ส่วนสีเหลือง citrus สวยๆ อันนั้นรอแป๊บหนึ่ง
ครับ สีเหลืองเปิดจอง สิบแปด มิถุนายน และก็จะขายจริงทุกสีวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ครับ
โอเค สรุปภาพรวมทั้งหมดนะคะ Bose ก็คืออัปเกรดของเดิมทั้งหูฟัง ลำโพงเล็ก เน้นจุดสำคัญสำคัญเลยเนาะ A N C คุณภาพโทร แบตเตอรี่ พอร์ต ยู เอส บี-C
ครับ และก็เปิดตัวลำโพงรุ่นใหม่ SoundLink Plus มาเป็นทางเลือกที่แบบพรีเมียมขึ้น
อันที่เขาเอาเทคโนโลยีจากเครื่องช่วยฟังมาใช้เนี่ยแหละ
อืม ครับแล้วก็การใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ผู้ใช้เจอปัญหาจริง ๆ อย่างเรื่องปิดระบบสัมผัสได้
มันดูเหมือนเขาตั้งใจแก้ปัญหาให้ผู้ใช้งานจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่แบบเพิ่มสเปคแรง ๆ อย่างเดียว
ใช่เลยครับ สะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญกับประสบการณ์ใช้งานมากขึ้น
ทีนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าเอ่อการที่แบรนด์ใหญ่ ๆ อย่าง Bose เนี่ยยังคงกลับมาเน้นพัฒนาฟีเจอร์หลัก ๆ ด้านเสียง ความสะดวกสบาย แบตเตอรี่ แทนที่จะไปแข่งกันใส่ฟีเจอร์หวือหวาแบบแปลก ๆ ใหม่ ๆ ตลอดเวลา
ครับ
มันอาจจะกำลังบอกเราหรือเปล่าว่า จริง ๆ แล้วคนซื้อในตลาดนี้ สุดท้ายก็ยังให้ความสำคัญกับคุณภาพแกนหลักจริง ๆ ความน่าเชื่อถือของแบรนด์มากกว่าหรือเปล่า
อืม ก็น่าคิดนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าพื้นฐานสำคัญสำคัญพวกนี้แหละ ที่ทำให้ลูกค้ายังอยู่กับแบรนด์ในระยะยาว